ครับ
เอาล่ะ ตอนนี้เราจะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องดีๆ คุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกเลยว่า The One Enterprise ของเรานะคะ ก็สร้างสรรค์ผลงานดีๆ มาให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ เราก็ขอส่ง 4 นักแสดงจากช่องวัน 31 มีใครกันบ้างพาคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ นี่เลยหนุ่มต่อธนภพ ตรีภรภัทรเฟิร์นนพจิรา และเพลงขวัญนัตยา ยิ้มแบบนี้มีรางวัลในมือแบบนี้นะคะ เราส่งพวกเขาค่ะ ไปที่งาน Global star media awards นะคะ ซึ่งช่องวัน 31 ของเรากวาดมาได้ถึง 6 รางวัลด้วยกัน
ใช่ครับคนตรงกลางไม่ใช่ใครเลยครับ นั่นคือพี่แอมอัจฉริยานั่นเองนะครับ คนแต่งเพลงครับนะฮะซึ่งแน่นอนก็เป็นตัวแทนในการไปคว้ารางวัลด้วย เอ้า6รางวัลมีอะไรบ้างครับ เริ่มตั้งแต่รางวัลแรกครับ สถานีโทรทัศน์ยอดเยี่ยมแห่งปีครับ โอ้โห อันนี้ที่ช่องวัน 31 ของเราได้ไปครับ ส่วนน้องตีนี่มาคู่กับใครล่ะ ก็ต้องน้องเฟิร์นล่ะครับสองคนนี้ฮะได้รับรางวัลครับ Rising Star Couple of the Year นะครับ ซึ่งแน่นอนเป็นการประกบกันแสดงกันแล้วก็เกิดความจิ้นความฟินในละครเวลากามเทพนั่นเอง
ใช่แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เพราะว่าจากละครเรื่องเวลากามเทพค่ะ เพลงเวลาจากละครเรื่องนี้ ได้รับรางวัลเพลงประกอบละครยอดเยี่ยมแห่งปี อย่างที่เห็นคุณผู้ชมค่ะ พี่แอมอัจฉริยาคนแต่งเพลงนี้ก็มารับรางวัลด้วยตัวเองเลยพร้อมมาเผยถึงเบื้องหลังแห่งความสำเร็จของเพลงเพลงนี้ด้วยค่ะ
เรื่องเนี้ยจริงๆแล้วก็จากที่คุยกับพี่บอยมาตั้งแต่แรกนะคะ พี่บอยตั้งใจให้เพลงประกอบเนี่ยเป็นไฮไลท์ส่วนหนึ่งของเรื่องเลยค่ะอยากให้พี่บอยนะคะก็ภูมิใจนะคะที่เพลงนี้เนี่ยก็ได้ออกมาเป็นที่ชื่นชอบของคนฟังเยอะเหมือนกัน แล้วก็ ตัวพี่ป๊อปเองเนี่ยค่ะก็เป็นศิลปินที่ร้องเพลงนี้ออกมาได้แบบกินใจมาก ก็รู้สึกภูมิใจมากเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์เวลากามเทพค่ะ
จะกอดเธอไม่ให้เธอจากไปไหน คนที่ฉันรอ
ก็ดีใจนะครับ ดีใจที่ทุกคนชื่นชอบ ดีใจที่ทุกคนชอบบทบาทของเรา ดีใจที่ชอบละครของเรา ก็ดีใจแทนพี่ๆทีมงานทุกคน
เฟิร์นว่าที่เรามีโอกาสได้มารับรางวัลในครั้งนี้ค่ะก็ส่วนหนึ่งก็คือต้องขอบคุณทีมงานขอบคุณพี่บอยถกลเกียรติเนาะที่ คอยเป็นที่ปรึกษาให้กับพวกเรานะคะขอบคุณครูอาร์ตผู้กำกับที่เคี่ยวเข็นพวกเราอย่างดีพี่ๆเพื่อนๆนักแสดงคนอื่นๆที่ ไม่ได้มาในวันนี้แต่เราก็เป็นเหมือนตัวแทนเนาะ
ส่วนร่วมเป็นส่วนร่วมของเราที่ทำให้เราได้มีรางวัลในวันนี้ด้วย
เป็นตัวแทน ใช่ค่ะ
เหมาไปเลยคุณผู้ชมนะคะละครเรื่องเวลากามเทพว่าจะเป็นทั้งเหล่านักแสดงนะคะ คนแต่งเพลงบทเพลงที่ขับร้องโดยพี่ป๊อปปองกูลเองก็ได้รางวัลไปด้วยเหมือนกัน รวมไปถึงละครอีกหนึ่งเรื่องเป็นละครคุณภาพสะท้อนคุณธรรมนะคะคุณผู้ชมอย่างเรื่องใต้หล้าค่ะ ละครเรื่องนี้นะคะก็ได้ทั้งละครยอดเยี่ยมแห่งปี รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมแห่งปีก็ตกเป็นของหนุ่มต่อธนภพด้วยเหมือนกันนะคะ คุ้มค่ามากๆ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าเขาทุ่มเทกับบทบาทนี้สุดๆเลย ส่วนนางเอกของเรื่องนะคะ อย่างเพลงขวัญนัตยาไม่น้อยหน้าเหมือนกันค่ะ เพราะว่าบทอากาศก็ทำให้เธอนะคะ ได้รับรางวัลนักแสดงดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีไปครองด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับผมอยากจะกราบงามๆนะฮะ แล้วก็ฝากสนับสนุนพวกเราต่อไปด้วย จริงๆ ไม่ใช่แค่พูดแทนผมหรือเพลงนะครับ มันคือทีมทุกคนเลยอย่างใต้ล่ามันก็ไม่ได้มีแค่เราสองคนที่ทำให้มัน
ค่ะ อืม
success ได้ ยังมีไบรท์มีเบนแล้วก็พี่ๆผู้ใหญ่ทุกคนที่น่ารักกับเรามากๆ
พี่เบน
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนที่น่ารักกับเรามาจนถึงวันนี้
เสียงตอบรับที่กลับมาก็ดีมากๆ แล้วก็ดีใจมากค่ะ ก็ถ้าใครที่ยังคิดถึงพวกเราอยู่เนาะก็เปิดไปดูละครใต้ล่านะคะ ที่แอป oneD ได้
อื
ใครที่คิดถึงอยากจะชมผลงานนะคะ
ม ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งเวลากรรมเทพใต้ล่าเข้าไปเลยในแอป
ครับ
oneD ที่สำคัญตอนนี้ก็ดูสดได้ด้วยเหมือนกันนะคะ บอกแล้ว One Enterprise ของเรานะคะ มีแต่ผลผลิตดีๆให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันตลอดทั้งวันยาวๆไปเลยค่ะ